สวัสดีครับมาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายธนาวิพุทธอาพิษ Amazing Thailand นะครับผม ช่องดีๆสาระดีๆสำหรับแรงงานไทยที่ทำงานในต่างแดนนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand นะครับ วันนี้อากาศดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมการทำงานนะครับว่าวันนี้ วันพ่อเอ่อขอขอกล่าวก่อนนะครับว่าวันนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับวันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่าผมหยุด วันพ่อ รัชกาลที่สิบไปแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่านายจ้างบอกว่าถ้าผมหยุดก็คือผมจะไม่ได้ค่าแรงนะครับเพราะผมหยุดไปแล้วนะครับ ตามกรมแรงงานไอ้ตามอะไรนะ สถานทูตที่มีใบออกมาให้เรานะครับว่าถ้าใครที่หยุดวันพ่อ รอสิบไปแล้ว วันพ่อรอเก้าถ้าเราหยุดเราจะไม่ได้ตังค์นะครับ ผมก็เลยไม่ได้หยุดนะครับผมวันนี้ก็มาทำงาน ตามปกติครับ วันนี้งานของผมนะครับก็คือนี่ครับ เปลี่ยนกระถาง ต้นไม้ประดับนะครับจากกระถางเล็กเบอร์เจ็ดนะครับให้เป็นกระถางใหญ่นะครับ กระถางใหญ่นี่จะเบอร์ น่าจะเบอร์ไหนนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ก่อนครับเราก็จะใส่ ดินที่เราผสมแล้วนะครับนี่ก็คือขี้วัวกับ เม็ดโฟมนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ นี่ครับคือกระถางนะครับ นี่มันกระถางเบอร์ เบอร์ยี่สิบห้านะครับ กระถางเบอร์ยี่สิบห้านะครับ เราจะใส่ให้เต็มนะครับ ก็งานวันนี้ก็จะมีตัวนี้ก็จะใส่ ตัวนี้ก็จะเอามา ปักชำใส่กระถางตัวนี้นะครับซึ่งเถ้าแก่จัดไว้ให้แล้วนี่กระถางเบอร์ สิบสองนะครับนี่ เบอร์สิบสองครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับงานวันนี้เยอะนะครับทำเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการตัด ยอดนะครับ ตัดยอดนะครับวันนี้ นี่ครับก็จะเปลี่ยนกระถางจากกระถางเล็กนะครับ นี่ครับมาใส่กระถางใหญ่นะครับ ทำแบบนี้นะครับ งานวันนี้ก็สบายๆครับเพราะว่าเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับแล้วก็ งานที่สวนผมนี่ก็ผมก็ทำคนเดียวนะครับ นะครับนี่ก็เหลืออยู่สองถาดนะครับ สองถาดตัวนี้อีกถาดหนึ่งเป็นสาม สี่ห้านะครับพอเราทำอย่างนี้เสร็จนะครับ เราใส่กระถางจนหมดแล้วนะครับเราก็จะเอาไป วางไว้ที่ตรงที่ว่างๆนะครับ เราทำไว้แล้วนะครับตรงที่ว่างครับยังเหลือที่ว่างอยู่ ที่ยังไม่ได้ใส่ให้เต็มนะครับ นี่ครับก็ดูสภาพบรรยากาศการทำงานนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนเช้าก็สวยหน่อยนะครับวันนี้อากาศดีครับ แดดกำลังดีเลยนะครับ บรรยากาศสวยงามครับผม วันนี้ก็ขออวยพรให้ พ่อๆทุกคนนะครับที่ มีลูกนะครับ ขอให้ รักลูกแล้วก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนนะครับสำหรับผมก็ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ สำหรับลูกคนนี้ก็ ไม่มีตังค์จะให้นะครับตอนนี้เพราะว่า กำลังหาเงินใช้หนี้ใช้สินอยู่นะครับ สักวันหนึ่งที่ลูกสำเร็จ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับลูกก็จะ ตอบแทนพ่อแม่ให้สม กับพ่อแม่รักเรานะครับเราก็มาทำงานกันเลยนะครับหลังจากที่ ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้วันพ่อนะครับ นี่ครับคือกระถางเล็กนะครับเราก็จะเอากระถางเล็กมาแบบนี้ครับแล้วก็ถอดกระถางออกนะครับซึ่งถอดกระถางออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับนี่ครับเราทำมาแล้วเราก็เอาหย่อนลงไปเลยครับ นี่ครับหย่อนลงไปครับเสร็จปุ๊บแล้วก็กบๆสักหน่อยครับนี่ครับ ง่ายไหมล่ะครับ ทุกคน เพื่อนๆว่าง่ายไหมครับเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยครับนี่ครับ แบบนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เฒ่าแก่ ไป กลับไปบ้านแล้วนะครับเพราะว่าผมได้เอา ต้นไม้นะครับที่เราเก็บออกจากตรงนู้นนะครับ เนี่ยครับตรงที่ว่างๆนะครับ เก็บใส่ ใส่ถาดนะครับสีดำนะครับที่อยู่ตรงข้างหน้าผมนะครับ ไปประมาณสามสิบแปดถาดนะครับ สามสิบแปดบล็อกนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปขายนะครับ ที่ร้านนะครับ เดี๋ยว ที่ร้านผมก็ไม่มีโอกาสจะถ่ายนะครับเพราะว่าเฒ่าแก่ทำงานตรงนั้นแล้วผมถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดเต็มเลยนะครับ อยากถ่ายบรรยากาศการ ทำงานที่ร้านมาให้ดูอยู่ครับ เพราะว่า ลูกค้าเยอะครับ ร้านของเฒ่าแก่นี่ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก วันหนึ่งก็ น่าจะยี่สิบสามสิบรายได้นะครับ รายหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อยเช็คนะครับ ที่เข้ามาซื้อของ ซื้อต้นไม้กับเฒ่าแก่ครับผม นี่ครับคือการทำงานนะครับ นี่ ดูไปเรื่อยๆครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ นี่ครับพอเราทำเสร็จนะครับ เราจะทำเป็นชุดนะครับชุดหนึ่งก็แปดกระถางนะครับแล้วก็เราก็จะ ขยับจับมา วางไว้นะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ วางไว้ก่อนครับเพราะว่าผมต้องเอา น้ำมาลดนะครับน้ำมาลดเสร็จ แล้วก็รอให้น้ำมัน ให้น้ำมันหยดออกจากกระถางสักพักหนึ่งครับแล้วเราค่อยเอาไปวางไว้ตรงที่มันว่างๆนะครับตรงที่เราเตรียมไว้นะครับ เพราะอะไรครับถึงว่าไม่เอาไปเลยครับเพราะว่าถ้าเรา ถ้าเรารดน้ำแล้วนะครับมันจะ กระถางจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งหนึ่งกระถางนี่ก็จะประมาณ กิโลนึงนะครับถ้าเราใส่น้ำเข้าไปก็จะประมาณกิโลครึ่งซึ่งในตะกร้าสีดำนี่ครับ ตะกร้าสีดำนี้มันจะใส่ได้ได้หกกระถางพอดีนะครับ มันก็จะหนักนะครับประมาณสิบกว่าโล สิบ สิบกว่าโลมันก็ จะทำให้เรา ทำงานหนักขึ้นนะครับซึ่งเราทำงานคนเดียวนะครับ เราต้อง ต้องใช้สมองนิดนึงนะครับ นี่ครับ เราต้องใช้สมองครับ ไม่งั้นเราเหนื่อยครับ ใช้สมองอันเล็กนิดนิดนึงของเรานะครับ นี่ครับพี่น้องครับดูครับ เพนไปเรื่อยๆครับ ดูครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ผมก็ ทำเสร็จแล้วนะครับกระถางง่ายครับ เปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นงานเปลี่ยนเป็นกระถางเล็กนะครับ เอางาน ต้นไม้สองสามกระถางนะครับแบบนี้นะครับใส่กระถางเล็กนะครับเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับเถ้าแก่ทำไว้ให้แล้วนะครับนายจ้าง ลักษณะแบบนี้นะครับเขาบอกให้ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะใส่สามต้นนะครับ แต่ตัวใหญ่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเอาน้ำมาลดนะครับ น้ำมาลด เพื่อจะได้เอา ไปวางไว้ที่เรา ทำไว้นะครับ วางไว้ที่ว่างๆนะครับ เพื่อจะได้ใส่หัวน้ำหยดนะครับได้รับน้ำต่อไปนะครับผม โอเคครับมาดูกันเลยครับว่าจะรดน้ำแบบไหนนะครับใช้อะไรรดนะครับผม มาครับ เราก็จะมีอุปกรณ์นะครับคือ บัวรดน้ำนะครับ อุปกรณ์บัวรดน้ำแล้วก็จะมีน้ำที่อยู่ในถังนะครับเราเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ที่ตักน้ำนะครับ ปุ๊บเราก็ตักใส่ครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือเต็ม เต็มบัวรดน้ำก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากหนักก็ใส่ครึ่งหนึ่งครับแล้วเราจะได้เดิน หลายรอบนะครับ พอได้น้ำแล้วนะครับ ไปครับ <coughs> ไปครับไปกระเป๋าธนาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะลดนะครับ ลดเลยครับลดให้ชุ่มนะครับ เราก็จะลดให้ชุ่มนะครับ นี่ครับให้ให้ให้น้ำนี่ ขึ้นมาเลยนะครับรู้สึกว่าน้ำจะท่วมกระถางเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ทำทุกกระถางนะครับ ตอนนี้ผมก็รดน้ำ หมดทุกกระถางแล้วนะครับ ชุ่มหมดแล้วนะครับ ก็จะรอให้น้ำ ไหลออกสักนิดนึงก่อนนะครับ เราถึงจะเอาไปไว้เก็บไว้ที่เราเตรียม ที่ไว้แล้วนะครับ
ครับตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการย้ายกระถางที่เรา เปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปอยู่ ที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะเอามาใส่แบบนี้นะครับ ใส่นี้ครับ จะเรียง หนึ่ง ตะกร้านะครับ สามารถใส่ได้หกกระถางนะครับ นี่ครับ อึ๊บ ครับ ครับ จะได้ใส่ได้หกกระถาง
ครับผมสำหรับเอ่อเฮาย้ายมาแล้วเราย้ายมาแล้วนะครับ กระถางก็จะเป็นแบบนี้ครับเรียงนะครับเป็นแถวนะครับ แถวละหกกระถางนะครับจะสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาจับมาวางนะครับ ให้เป็นหมวดหมู่ให้เป็นชนิดเดียวกันนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้ครับ เพราะเราใช้ระบบน้ำหยดนะครับ น้ำจะเข้าไปทุกกระถางนะครับ จะไม่มีกระถางไหนที่ไม่ได้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับเป็น เทคนิคเล็กน้อยนะครับ ที่ สวนอิสราเอลนะครับ นี่ครับ ดูครับสวยไหมครับ ทุกคนครับ <coughs> วันนี้ก็วันพ่อนะครับ ก็ทำงานวนไปนะครับ เพราะว่าผมหยุดวันพ่อรัชกาลที่สิบไปแล้วนะครับ รัชกาลที่เก้าก็เลย ไม่ได้หยุดนะครับ ถ้าหยุดก็คือจะไม่ได้ตังค์นะครับ เราก็เลยไม่หยุดครับ แต่ก็มีพี่น้อง คนไทยแรงงานไทย อีกเยอะนะครับ ที่ได้หยุดนะครับ ก็ได้เป็นวันฮอลิเดย์ก็ดีครับ พักผ่อนนะครับผม สำหรับผมก็ วันนี้ ก็ให้ ดูนะครับ ว่าการทำงานแบบนี้ วันนี้ก็ลมแรงนะครับ ที่คำผมนี่ลมแรงมากเลย ครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand นะครับ สวัสดีครับ